สวัสดีครับ เกือบจะตี 3แล้วนะครับ แต่ด้วยความอยากเปิดกล่องนะครับ ด้วยความอยากเปิดกล่องนะครับ ก็เลยจริงๆนึกเข้าใจว่า เข้าวันอาทิตย์นะ แต่จริงๆมันไม่ใช่ เป็นเข้าวันจันทร์นะครับ เช้ามืดวันจันทร์ที่ 26 นะครับ ใช่ไหม26ป่ะ26มั้ง เพราะว่าไม่อยากเปิดของใช้วันเสาร์ไงครับ มีความเชื่อแบบโบราณว่าของใหม่จะไม่ใช้วันเสาร์ นะครับ อันนี้คือนาฬิกานะครับ เป็น limited edition นะครับของ realme นะครับ คือเป็น smart watch นะครับ เราคือ ระหว่างเขาทำร่วมกันระหว่าง realme กับศิลปินนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของเกาหลีนะ กราฟิก หรือเปล่านะจำรุ่นไม่ได้นะว่ารุ่นอะไร เดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอแล้วกัน แต่ถ้ารุ่นชื่อรุ่นแบบตัวเลขก็คือ RMA 207 สีดำนะครับ รุ่นนี้มันจะมีเป็นแบบธรรมดานะครับ ที่ไม่ใช่ เป็น limited edition ก็จะเป็นกล่องแบบยาวๆนะครับ อันนี้ผลิตประเทศจีนนะครับนะ ก็ของแท้ นะครับ มีที่อยู่บริษัท เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้กล่องสวยหนักมากนะฮะ กล่องหนักจริงๆ ซื้อเพราะความเป็น limited edition จริงๆนะ ส่วนความรู้เรื่องเทคโนโลยีนี่ ก็ ขัดความยังคิดนะ ซื้อเพราะอยากได้แล้วก็ราคาดีนะครับ ตอนนี้ราคาก็กลับเท่าเดิมแล้ว 3,400 นะครับ แต่ซื้อตอนลดราคาแล้วก็ใช้ คอยนะครับ ใน Shopee ลด แล้วก็ ใช้โค้ดของเขาลดอีกก็ได้ในราคา ไม่แพงครับ เดี๋ยวไปดูกัน คือผมไม่กล้ากรีดนะ เนี่ยมันกรีดแล้วมัน โดนไปแล้วหนึ่งแผลนะฮะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นลอกออกเลย จะกรีดให้เหมือนแบบตามร้านโทรศัพท์ไม่เอาละ เอาเท่าที่ทำได้นะครับ เดี๋ยวมันจะเละเทะไปกันใหญ่นะครับ ลอกทิ้งเลย อย่างไว ได้มาแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ มีการสะท้อนนะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู แกะยังไงเอ่ย นี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะ เอาอันนี้ออกนะ วางไว้ตรงนู้นก่อน มาแล้วนะครับ realme ไม่เคยซื้อโทรศัพท์เขาเลยนะ แต่ดันมาอยากได้ของเขา ท่านผู้ชม นี่นะครับ เป็นแม่เหล็กนะ โอ้ว้าวว้าวว้าว อันนี้ไว้ไกลๆก่อน นี่ดู ความมีดีไซน์ของเขานะฮะ ความมีดีไซน์นะครับ อันนี้ตัวนาฬิกานะครับ นะ จะดูอะไรก่อนดี ดูลิ้นชักก่อนเนาะ นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าวางกล้องโดยลืมปิดหรือเปล่า นี่เป็นอย่างนี้ มาดูกัน Limited Edition เราก็รักษานะ ไม่ใช่ไม่รักษานะครับ อ๋อเป็นอย่างนี้เนาะ นี่นะครับ เป็นสายของมันนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้คืออะไร ดูอันไหนก่อนดี ดูอันนี้ก่อนเนาะ ดูอันนี้ก่อนน่าจะเป็นที่ชาร์จนะครับ คิดว่าเป็นอะไรที่ชาร์จเนาะ อันนี้ถ้าวิดีโอยาว ก็ ไม่ชอบหรือไงข้ามไปเลยนะครับแต่อันนี้จะพยายามไม่ตัด นี่นะครับได้ละ realme นะครับ แล้วก็ใช้การประกบน่าจะประกบกับ ด้านหลังของ Smart Watch รุ่นนี้นะครับนี่นะฮะมีโลโก้ตัว R นะครับ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไร นะครับ มาดูอันนี้ ข้างในมีอะไรบ้างตุ๊กตานะ นี่นะครับคู่มือเนาะ คู่มือนะครับ มีสติ๊กเกอร์มาให้นะครับ น่ารัก เป็นผลงานของศิลปิน อย่างนี้นะครับ น่ารักดีชอบอะไรอย่างเงี้ย นี่แอบซื้อนะ ไม่บอกที่บ้าน เพราะว่ามันเป็นช่วงเศรษฐกิจอย่างเงี้ย โควิดล็อกดาวน์อะไรเงี้ยนะ แต่ด้วยความแบบซื้อแบบคลายความเครียดไง เหมือนว่าต้องหาวิธี อะไรสักอย่างให้รู้สึกว่าตัวเองแบบ มีความสุขอะแต่เราซื้อของแพงไม่ได้อยู่แล้ว ก็มีแค่นี้เนาะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ อย่างน้อยเขาก็แถมที่ชาร์จเนาะ ดีใจอะไม่ต้องมาซื้อแยก นะครับ นาฬิกาก็เป็นอย่างนี้นะดูกล่องมีดีไซน์นะเนี่ยเผื่อใครเรียนพวกนิเทศศิลป์ graphic design เห็นไหม น้องๆเนี่ย มันมีแม่เหล็กนะเห็นปะ กล่องดำต้องเช็ดดีๆนะครับพวกกล่องดำก็บรรยายไปเรื่อยนะครับเพราะว่า เราก็บรรยายตามที่เห็น เพราะว่าเป็นช่องของเราเอง เป็นอย่างนี้นะแกะมาดูเลยมา ก็ต้องดูเนาะดูเลย มีความแน่นนะครับแพ็คมาดีมาก packaging ดีมากสวยมาก ยอม packaging นะ สายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงกลางเป็นโฟมนะครับ ส่วนใหญ่เขาใช้กระดาษนะ มีส่วนที่เป็นวัสดุ ไม่รู้โฟมจริงหรือเปล่า ก็ถือว่าโอเคนะครับ กรอบของนาฬิกาก็จะเป็นเนี่ยตัวเลขนะครับ แบบนี้ สายก็สวยดี มาดูสายนี้กัน ดึงออกมาให้ดู น่ารักมาก นี่ช่วงโควิดนะครับ ล้างมือจนมือแบบ มือลอกอะ แบบนี้นะ ใช้เสียงไม่มากนะครับเพราะว่ามันตี 3ละ ก็เดี๋ยวใครไปดูก็อาจจะเร่งเสียงเอา แต่จะมีใครดูไหมเพราะว่าสินค้าเราไม่ใช่พวก ที่เราซื้อมาเราก็ไม่ได้ เน้นอะไร นี่จริงๆใส่ ยังใส่อยู่ เดี๋ยววันหลังจะมาพูดเรื่องตัวนี้ Fit 2 Fit 2เนี่ย วัดการนอนดีมากเป็นนาฬิกาถูกและวัดการนอนได้ดีละเอียดมากครับ ก็ลายตามนี้นะครับ เราชอบงานอะไรอย่างเงี้ยงานสไตล์อย่างเงี้ยเพราะเราเรียนพวก graphic design มาด้วยไง เพียงแต่ว่าผมไม่ได้ใช้งานพวกนี้ไม่ได้ทำงานอะไรเกี่ยวพวกนี้ ก็ทำปีเดียวแต่ชอบพวกการ์ตูนนะ ลองเปิดนิดนึงมานะ กดปุ่มไหนดี ปุ่มล่างปะ ไม่ใช่เหรอ ปุ่มนี้ปะ น่าใช่แล้วสั่นแรงมากครับ เอาภาษาอะไรดีอะ อังกฤษเหรอ ภาษาอังกฤษเนาะ กดเครื่องหมายถูก อ๋ออันนี้ ให้สแกน สแกนดีไหมอะ เพราะเรายังไม่ใช้อ่ะ เดี๋ยวนะ มาต่อ EP 2นี่มา เนาะมาต่อ EP 2ดีกว่านะครับ หรือจะต่อเป็น EP นี้ยาวๆเดี๋ยวดูกันละกัน